สวัสดีค่ะ สายค่ะ
สวัสดีค่ะพิกค่ะ
วันนี้พวกเรามีนวัตกรรมที่น่าสนใจมาก ๆ มาแนะนำให้เพื่อนๆค่ะ นั่นก็คือ TMS หรือ Transcranial Magnetic Stimulation ค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมฟังกันแล้ว ไปรับชมกันได้เลยค่ะ หลายๆครั้งคนมักสงสัยว่าการป่วยเป็นโรคทางระบบประสาท ยกตัวอย่างเช่น โรคซึมเศร้า โรคพาร์กินสัน อัมพฤกษ์อัมพาต รวมไปถึงอาการชาจากเส้นประสาทถูกกดทับ หรืออาการชาจากโรคเบาหวาน เราจะมีวิธีการรักษาวิธีไหนกันบ้างนะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วคนทั่วไปอาจจะคิดว่ามีวิธีการรักษาแค่ไม่กี่วิธี เช่น การไปปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อนำไปรักษาในวิธีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทานยา การพบจิตแพทย์ รวมไปถึงการบำบัดค่ะ แต่รู้ไหมคะว่ายังมีวิธีการรักษาในปัจจุบันที่น่าสนใจ นั่นก็คือวิธีการรักษาแบบใช้เครื่องกระตุ้นแม่เหล็กไฟฟ้า TMS Transcranial Magnetic Stimulation หรือเรียกง่ายๆว่า การช็อตไฟฟ้านั่นเองค่ะ โดยเทคโนโลยีนี้จะส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไปกระตุ้นสมองในจุดที่มีผลต่อโรค ลงลึกไปประมาณ 1-3 เซนติเมตร เพื่อปรับสมดุลการทำงานของสมองทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของกระแสไฟฟ้าในเซลล์ประสาทในบริเวณนั้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ในผู้ป่วยโรคซึมเศร้า อาจพบว่ามีการทำงานของสมองส่วนหน้าทางซีกซ้ายน้อยกว่าปกติ หรือการทำงานของสมองส่วนหน้าซีกขวามากกว่าปกติ ซึ่งการรักษาด้วยเทคโนโลยี TMS จะช่วยปรับการทำงานของสมองให้เข้าสู่สภาวะปกติได้ค่ะ และนี่ยังเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับการรักษาโรคทางจิตเวชที่มีความปลอดภัย โดยเฉพาะการรักษาในผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรง หรือดื้อยา มีภาวะข้างเคียงจากการรับประทานยา เช่นคลื่นไส้ อาเจียน ปวดหัว เป็นต้นค่ะ โดยการรักษาจะใช้เวลาเพียง 20-30 นาทีต่อครั้ง ซึ่งแพทย์สมองและระบบประสาทจะเป็นผู้ประเมินว่าจำเป็นต้องทำกี่ครั้ง รวมถึงความถี่ในการทำต่อสัปดาห์ เมื่อทำเสร็จแล้วสามารถกลับบ้านได้เลย โดยไม่จำเป็นต้องพักฟื้นที่โรงพยาบาล และราคาครั้งละ 5,800 บาท ซึ่งราคานี้เราได้มาจากเว็บไซต์โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ โอ้โห น่าสนใจมาก ๆ เลยใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งพวกเราคิดว่าวิธีการรักษาแบบ TMS เป็นอีกวิธีหนึ่งที่มีความปลอดภัยสูง และใช้เวลาในการรักษาน้อย ไม่จำเป็นต้องพักฟื้นที่โรงพยาบาลอีกด้วยค่ะ แถมยังมีโอกาสเกิดผลข้างเคียงได้น้อยมาก ๆ หากใครได้ดูคลิปจนถึงตอนนี้ และมีคนใกล้ชิดที่มีอาการเกี่ยวกับโรคทางระบบประสาท ก็สามารถไปปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อทำการรักษาได้นะคะ และการรักษาแบบ TMS ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่เราอยากแนะนำให้กับเพื่อนๆ ได้พิจารณากันค่ะ แต่แอบกระซิบได้ไหมคะว่า ถ้าราคาถูกลงกว่านี้อีกสักนิดนึงก็จะดีมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ เพื่อนๆเห็นด้วยไหมเอ่ยสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย